เคยเล่นนะมึงไอ้แต่จับลูกบอล ไอ้เหี้ยถ้าจับสองคนแม่งช็อตระเบิดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไปโยนเนี่ย
เออโยนใจอย่างเหี้ยเนี่ยจับสองคนแม่งระเบิดออกเลยบึ้มเลยไอ้เหี้ย กวนตีนดิ โอ้ยยุ่งไปหยงว่ะกูอ่ะเอาเนาะ ไอ้โคตรปั่นเลยสัส ไอ้ป้างไอ้เหี้ยไอ้
เอ้าทำไมกูบังคับไม่ได้ เอ้าทำไมกูบังคับไม่ได้ ไอ้เหี้ยบังคับไม่ได้
ไอ้ที่มันบังคับไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูกระโดดถีบไอ้เหี้ยเหมียวก่อนเลยสัส
เออ ก็งงเหมือนกันทำไมกูบังคับไม่ได้ เฮ้ย
ตึงพ่อไงสัส
เฮ้ยบังคับมันอะไรไม่ได้เลยโอเค
จับกูทำไม
อ๋อกูโดนต่อยโลกแล้ว
เฮ้ยนี่ถีบแม่งก่อน
ยิงมันออกไปแล้ว
โยนมาอีตายอีตายโยนมาอีตายโยนมา
สวัสดี
กูรออยู่ อุ้ยโอ้ย โดนโดดถีบหน้าหงายเลยกู
ไอ้นี่ไม่โดนถีบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูถีบก่อนละ
โดนโดดถีบหน้าหงายเลยแบบ
ไม่
ไอ้เหี้ยโดนกูโดนโดดถีบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ นี่กูปิดกดปิด
ไอ้เหี้ยเหมียวไอ้สัตว์
ถีบนะ
ถีบแม่ไอ้เหี้ยเป็ดไอ้สัตว์ เดี๋ยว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 ถ้าจับสองคนมันจะระเบิดเยอะไอ้สัตว์ บ้าเขาให้
เออระเบิดระเบิด
บักเขาให้เหี้ยล่วงไปไอ้สัตว์ บักเขาให้ บักเขาให้
อือกูต่อยแล้วสักโดน
เออกูโยนแล้วกูโยนแล้ว
เออ กูต่อยแล้ว
กูโยนแล้ว
ไอ้เหี้ย เล็งเล็งมาอย่างนาน
เอ้ยเออล่วงไปไอ้สัตว์เอ้ยนี่วนหนึ่งรอบไปสัตว์นี่หลบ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 ไอ้สัตว์ช็อตช็อตไอ้เหี้ยช็อต
เยี่ยมเหรอเยี่ยมเพื่อนกูเหรอ ไอ้เยี่ยมเยี่ยมเพื่อนกูเหรอ
โอ้ยโอ้โหเยอะแม่งโดน
เอาเหี้ยกระต่ายได้เฉย
นี่แน่ตัดเก็บไปหนึ่งตัว
กระต่ายได้เฉย
เก็บไปหนึ่งตัวเยอะนี่ดูหันกูหันกลับมาแต่หันกลับมาต่อยผีเขาให้ล่วงไปตัวหนึ่งไอ้สัตว์ จะตามเพื่อนกูไอ้สัตว์นี่กูหันกลับมา
หลบสด
เฮ้ยบอลอยู่ไหนวะ
รู้ว่า เออ โอ้โหเรียบร้อยไปเลย
เฮ้ย นี่เพื่อนเดี๋ยวสัตว์กูแก๊สแค่ไหนเหี้ย
ดูไอ้สัตว์รู้
เอากูต่อยพวกเดียวกันเองไอ้สัตว์
เอ้ยเขาหน้าแล้วหนึ่งตัว แต่แล้ววะไอ้หอยกระต่ายเอาไปแล้ว
ตายแม่งเจ๋วไอ้สัตว์เอ้ยตายแม่งเจ๋วไอ้สัตว์เอ้ย
กำลังจะมาเก็บเลยไอ้กระต่ายไม่จิกไปแล้ว แสดงว่าไม่กระโดดถีบแน่เลยมันรอลูกบอล
เออรอลูกบอล ให้ได้เปิดก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์ เดี๋ยวระเบิดระเบิด
เออโอ้โหบิน
บักโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูจะต่อยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยฟิล์มบินเลยสัตว์ตอบเดียวรู้เรื่องไอ้เหี้ยมีรู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย ต่อยอะไรเนี่ยโดนก็กระโดดถีบก่อน
ไอ้เหี้ยดอกเดียวรู้เรื่องเลยสุด
หนีกระโดดด้วยแต่กระโดดฟ้าด้วยไอ้เหี้ย
มันคลิก คลิกซ้ายค้างคลิกขวาปล่อยใช่ไหม
ใช่ อุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดนเนี่ยกูน็อกอยู่กูน็อกอยู่
เอออุ้ย
นี่ไอ้เต้ยตีไม่โดนไอ้เหี้ย
ตัวเร็ว
เอ้ย เดี๋ยวกูกูลุกแล้วเอ้ยมึงต่อยกูดิ กูหยิบไปแล้วกูหยิบไปแล้วกูหยิบไปแล้ว
เออเอาไปเอาไป
กูหยิบไปแล้ว
กูโดนต่อยไปแล้ว
เฮ้ย นี่แน่ไอ้สัตว์เอ้ย
กูโดนต่อย
กูหยิบมาแล้วไอ้สัตว์ เอ้ยนี่หลบหลบไอ้สัตว์เอ้ยหลบหลบนี่กระโดดด้วยกระโดดชูดไอ้สัตว์เอ้ยนี่แน่นี่ ไอ้เรียกว่าเสริมแรงเว้ย อืม อืมไอ้สัตว์ไอ้พวกมึงไปไกลตีนไอ้สัตว์
เอากูลงไปแล้ว นี่ของพี่
เฮ้ยเฮ้ยโลกไอ้สัตว์
เฮ้ยแบบ
เหี้ยเรื่อง
ไอ้เหี้ยไปหมดเลยเนี่ย